พลจะบอกว่าที่หาดกล้วยแห่งนี้นะครับ นอกจากจะมีพวกแนวปะการังที่สวยงามมากมายที่เราไม่ต้องดำน้ำลึกๆ เราก็สามารถ snorkeling เห็นได้นะครับ เขาก็ยังมีกิจกรรมทางน้ำอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าการเล่น banana boat นะครับ หรือพวก คานูอะไรพวกนี้ครับ มีเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนที่ สนุกสนานกับกิจกรรมพวกนี้นะครับ ที่นี่ก็คือสวรรค์เล็กๆ เลยทีเดียวครับเอาละครับ ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่ามาเที่ยวทะเลทั้งทีหลายๆ คนก็อาจจะคิดว่าไม่ทำอาหารหรือไง เรามาหาเมนูง่ายๆทำกันดีกว่าครับ แต่วันนี้ จะต้องหาวิธีทางให้ ไม่เปลืองแรงครับ ต้องง่ายครับ วิธีการทำก็ต้องง่าย ง่ายที่สุดคือไม่ต้องทำเองเลยนะครับ พลก็เลยเอาเชฟเบนนะฮะไม่ได้ขายลอตเตอรี่อยู่แถวนี้นะครับ มาช่วยนะฮะเอาละครับ เดี๋ยวเราจะทำแป้งทอดกล้วยหอมกัน ซึ่งของแห้งของเราก็มีแป้งเค้กผงฟู แล้วเราก็จะมีกลิ่นหอมของซินนามอนลงไปด้วยเล็กน้อยนะครับ เอาละครับร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราถึงค่อยใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็ค่อยใส่น้ำตาลลงไป หลังจากนั้นก็เอาที่คนเนี่ยนะครับ คนให้กระจายกันเล็กน้อย ต่อมาก็เป็นส่วนของของเหลวนะครับ ของเหลวเราจะเริ่มจากกล้วยก่อนนะครับ กล้วยเนี่ยเราจะต้องใช้กล้วยหอมที่แบบว่าสุกงอมๆนะครับ จะยิ่งทำให้ตัวแป้งทอดกล้วยหอมของเราหอมมากขึ้นไม่ได้ปอกเปลือกอย่างเดียวนะครับ เราจะต้องบดให้ละเอียดด้วยนะครับ เราบดอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเครื่องมือเหมือนเชฟเบนเนี่ยก็สามารถจะใช้ส้อมก็ได้นะครับ หลังจากบดกล้วยเสร็จแล้วเชฟเบนก็จะบรรจงนะครับ ค่อยๆหยิบไข่ไก่ขึ้นมาแล้วก็ตอกใส่ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ นมสดครับ น้ำมันรำข้าวเขาดีต่อสุขภาพต้องใส่ไปนิดนึงครับ เพราะว่าใส่ลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้แป้งของเรานุ่ม หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาที่บดหรือเอาส้อมของเราเนี่ยออกครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตะกร้อครับ ตีให้เข้ากันครับ พอเข้ากันได้แล้วนะครับ เราเปลี่ยนฮะ เอาอันนี้ออกครับเชฟครับ เชฟเอาโถแป้งเข้ามานะครับ เอาที่ตะกร้อตีเขี่ยตรงกลางให้เป็นหลุมนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยๆหยอดของเหลวลงไปฮะเนี่ยฮะ ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนตีจากตรงกลางออกไปวงนอกนะครับ พอแห้งใช่ไหมฮะ เราก็ใส่ของเหลวลงไปเพิ่มใส่หมดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ตีให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ แป้งของเราเข้ากันดีแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปทอดเนี่ยนะครับ เวลาที่เราทอดแป้งทอดกล้วยหอมของเราเสร็จ เราจะลงมาคลุกกับน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลเนี่ยจะอร่อยไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดไม่มีความหอมวันนี้เราจะใส่ cinnamon ลงไปด้วยนะครับ cinnamon ก็คืออบเชยครับ เวลาที่เราทานของที่มีอบเชยเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่าอบเชยเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่นอกจากดีต่อสุขภาพแล้ว ก็ยังทำให้ผู้ทานเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายด้วย ดังนั้นก็เลยเหมาะกับบรรยากาศอย่างนี้มาก หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการทอดครับ ซึ่งเราก็จะเปลี่ยนเนรมิตโต๊ะนี้นะฮะให้กลายเป็นเตาแบบย่อมๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปให้ร้อนดี แล้วก็พร้อมทอดกันแล้วครับ แล้วก็พลิกให้สีทั้งสองด้านเนี่ยสวยงามเท่าๆกันครับ ลูกที่สีสวยนะครับ เราก็เอาขึ้นมาพักบนตะแกรงครับ ไม่ต้องพักนานนะฮะ พักประมาณที่ว่าเรานับ1ถึง10 หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะย้ายมานะฮะ อยู่บนน้ำตาลซินนามอนเนี่ยครับ ถ้าพักนานเกินไปน้ำตาลก็อาจจะไม่เคลือบนะครับ ดังนั้นเราพักไม่ต้องนานมากครับ แม้ว่าจะออกมาจากครัวเราแล้วนะครับ การจบจานให้หน้าตาอาหารของเราสวยงามก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เชฟเบนโชว์ให้ดูหน่อยครับ และนี่ก็คือแป้งทอดกล้วยหอมอร่อยอร่อยครับไม่เชื่อต้องพิสูจน์